จะเป็นไข่เจียว น้ำมันเดือดแล้ว ตอนนี้เทไข่ลงเลยค่ะ เทไข่ลงเลย ยกสูงๆ โอ้โห น่ากินมาก ขูดลงให้เบิดเลย เอ
งั้นถ้าเจอต้องเทลงก่อนนะครับน้องๆของเราถึง
โอ้โห ฟูมาก น่ากิน อ่ะ พอแล้วครับ โอ้โห น่ากินมาก ไข่เจียว ไข่เจียวฟูกรอบ เทอีกสินะ นี่เทนี่เทนี่ เอาในถ้วยนั่นแหละมาเทเออพอแล้ว อ่ะถือกล้อง ถือกล้องให้หน่อย วางถ้วย ใต้กระทะนี่ เกือบไหม้แล้วไม่ละน่ะ เห็นไหม โอ้มันน่ากินมากเลย อมน้ำมันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเด็กๆบอกว่าชอบใส่น้ำมันเยอะ อยากให้มันฟูๆก็เลยใส่น้ำมันเยอะ เด็กๆบอกว่าชอบน้ำมันเยอะๆไฟแรงมากเลยนะคะ กรอบพอหรือยังน้องดากอนไข่ แล้วมาดูนะว่ากรอบพอหรือยัง
จัง
มาเบิ่งนี่ไข่กรอบพอหรือยัง
นะ
พอระบอกซ้ำนี่ อ้าว ไข่ใกล้จะสุกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ ปิดทางแก๊สเลยครับ อืม พอแล้วครับ อืม นี่ดู มันน่ากินขนาดไหน กลับด้านขึ้นมาสิ พลิก พลิกขึ้นมาสิ ดูว่าอีกทางนึงมันสุกหรือยัง โอ้ พลิกทั่วกระทะเลย โว้ น่ากินมาก สีสัน ไข่เจียวบ้านๆ น้ำมันเยอะๆ เด็กๆบอกว่าชอบน้ำมันเยอะๆ แล้วตักใส่ถ้วยเลยนะครับ เอาถ้วยไปใกล้ๆครับ อืม โอ้ ว้าว อืม น่ากิน
น่ากินมากเลย
อ้าว ไหนดู
อูดอูด
ว้าว ไปไปกินกันเลย